เป็นยังไงบ้างลูก เหนื่อยหรือยัง
ยังเลยค่ะคุณพ่อ ป่าที่นี่สวยมาก อากาศก็ดี จนลืมเหนื่อยเลยละค่ะ เอ๊ะ
ไปไหนลูก มันอันตรายนะ โอ้ ตรงนี้มีผีเสื้อกับดอกไม้นี่เอง สวยดีนะลูก เอ๊ะ แล้วนั่นอะไรน่ะ
นี่ค่ะพ่อ หนูจับผีเสื้อได้ สวยมากเลย
ไม่ได้นะลูก ผีเสื้อเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเรา ถ้าถูกขังแบบนี้นานๆ ลองคิดดูสิว่าจะเป็นยังไง
ทำไมล่ะคะพ่อ เอ๊ะ
รีบปล่อยผีเสื้อก่อนเถอะลูก
อ๋อ จริงด้วยค่ะพ่อ หนูไม่น่าจับมันมาใส่ขวดแบบนี้เลย อยู่ในนี้มันคงจะอึดอัดแย่
ใช่จ้ะลูก ผีเสื้ออยู่ในขวดที่ปิดฝาแบบนั้นนานๆ มันก็จะขาดอากาศหายใจ เราปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ สวยกว่าเยอะเลยนะ
ค่ะพ่อ โชคดีนะ เจ้าผีเสื้อ
เอ๊ะ พ่อได้ยินเสียงน้ำ น่าจะมีลำธารอยู่ใกล้ๆ เราไปดูกันเถอะลูก
ค่ะพ่อ มีลำธารอยู่จริงๆด้วยค่ะ น้ำน่าเล่นจังเลย โห น้ำเย็นดีนะคะพ่อ ใสด้วย น่าดื่มมากเลย
ระวังนะลูก ไม่ได้นะลูก เราไม่รู้ว่าน้ำนี่สะอาดหรือเปล่า เราดื่มน้ำที่พกติดตัวมาดีกว่า
อ๋อ หนูลืมไปค่ะ ว่าน้ำในลำธารน่ะอาจจะไม่สะอาด เห็นน้ำใสดีเลยน่าดื่มอ่ะ
ไม่เป็นไร คราวหลังก็ให้ระวังมากกว่านี้นะลูก นี่ก็เที่ยงพอดี เดี๋ยวเราพักทานข้าวกันตรงนี้เลยละกัน
ได้ค่ะพ่อ หนูก็เริ่มหิวแล้ว เจ้าเปียกปูนเองก็น่าจะหิวเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาข้าวกับน้ำในกระเป๋าก่อนนะคะ วันนี้แม่ทำอาหารมาเยอะแยะเลยล่ะค่ะหยุดนะ เจ้าลิงนิสัยไม่ดี เอาเป้คืนมาเดี๋ยวนี้นะ แก่ แย่แล้ว ลิงเอาอาหารกับน้ำของหนูไปหมดเลย จะทำยังไงดีล่ะคะ
ใจเย็นๆลูก ลิงมันคงจะหิว ก็เลยมาขโมยอาหารกับน้ำไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในกระเป๋าของพ่อยังมีอาหารกับน้ำอยู่ เดี๋ยวแบ่งของพ่อไปกินก่อน
ขอบคุณค่ะพ่อ
ยังดีนะ ที่อาหารของเจ้าเปียกปูนอยู่ในกระเป๋าของพ่อ ไม่งั้น เจ้าเปียกปูนคงอดกินอาหารได้กินแค่น้ำแน่ๆ
นั่นสิคะ แต่น้ำก็เหลือไม่กี่ขวด แล้วเราก็ต้องแบ่งให้เจ้าเปียกปูนด้วย หวังว่าเราจะมีน้ำเหลือพอระหว่างทางกลับบ้านนะคะพ่อ
น่ารักมากลูก ที่รู้จักแบ่งปันน้ำให้เจ้าเปียกปูน อีกอย่างถ้าเราประหยัดเราก็จะมีน้ำเหลือพอ ทีนี้ลูกเห็นหรือยังว่าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของเรา
ยังไงเหรอคะพ่อ
อาหาร น้ำ และอากาศ เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เราจึงควรดูแลตนเองและดูแลสัตว์ให้ได้รับสิ่งจำเป็นเหล่านี้อย่างเหมาะสม โดยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างครบถ้วนและหลากหลาย ดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอ และอยู่ในที่ที่อากาศสะอาดถ่ายเทสะดวก อ๋อ ถ้าลูกอยากมีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี ต้องออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยนะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรารีบทานข้าวเที่ยง และรีบกลับไปทานข้าวเย็นที่มีประโยชน์ฝีมือแม่ และจะได้ดื่มน้ำสะอาดสะอาดอย่างเพียงพอด้วย <laughs>
เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเที่ยวกันใหม่นะลูก เพราะที่นี่อากาศดี เราจะได้สูดอากาศสดชื่นสดชื่นกันบ่อยๆ
เย้ ดีเลยค่ะพ่อ คราวหน้าหนูจะพกอาหารกับน้ำมาเยอะๆเลย
จ้า